โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลมพระยาพาชิลนะครับ วันนี้เราก็กลับมาโอ้ยขออนุญาตถอดหน้ากากแล้วกันนะครับผมไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตนะครับ อึ๊บ นะครับ สวัสดีครับพี่อรุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ลมพระยาพาชิลนะครับ วันนี้ วันเสาร์นะครับ สวัสดีในวันหยุดยาวๆนะครับ ผม ตอนนี้เราก็กลับกันมาที่เกาะสมุยนะครับ เรามาอยู่กันที่เกาะสมุยแล้ววันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับมาชิมอาหารเกาหลีกันนะครับสำหรับใครที่มาสมุยนะครับ จริงๆแล้วมาสมุยเนี่ยก็มาทะเลนะครับ ก็ต้องอยากชิมอาหารทะเล แต่ถ้าใครชิมอาหารทะเลเบื่อแล้ว ก็ลองมาชิมอาอาหารเกาหลีได้อาหารเกาหลีบ้างก็ได้นะครับผมแล้วก็ที่เนี่ยครับก็ยังมีร้านอาหารไทยที่ ค่อนข้างมีชื่อนะครับ เพราะว่าร้าน ต้นไทรมาร์เก็ตเนี่ยเปิดใหม่นะครับผมเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลไทยอินเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับผมสสวัสดีคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมี ทีคาเฟ่นะครับสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศในการ นั่งจิบกาแฟชิลๆนะครับ หรือว่า อชอบ บรรยากาศ ร้านหรือร้านอาหารไทยนะครับ ก็มากันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าต้นไทรมาร์เก็ตนะครับผม นะครับ ที่นี่ครับก็อยู่อยู่ บ่อผุดนะครับ ใกล้ๆเยื้องไป หาดเฉวงหน่อยนะครับ ถ้าใครอยู่บริเวณนี้ก็สามารถมาลองชิมกันได้นะครับ นะครับ อ่านะครับ นี่ก็เราก็จะมีทีคาเฟ่นะครับ อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารไอ้ร้าน กาแฟ ที่บรรยากาศน่านั่งมากเลย แล้วเราก็มีร้านกะปิสตอนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ อ่าเปิดใหม่นะครับ แล้วรสชาติดีมากเห็นเขาบอกว่าอ่า กุ้งผัดกะปิสตอนี่อร่อยมากนะครับผม นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะพาทุกคนสวัสดีค่ะคุณทิติรัตน์นะครับ แต่วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปที่ ร้านอาหารเกาหลีนะครับ ซึ่ง เจ้าของนะครับเชฟเป็นคนเกาหลีนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอาหารเกาหลีใครที่สายโอป้านะครับใครสายเกาใครชอบซีรีส์นะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ ร้านอาหารเกาหลีรสชาติ เกาหลีแท้ๆนะครับ อ่าเรามาถึงกันแล้วนะครับ เรามาถึงหน้าร้านแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แดบักนะครับ ร้านอาหารเกาหลีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูว่าเขามีเมนูอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเมนูหน่อย Can you give me a menu please? อ่านะครับ อ่าเราก็นั่งนั่งก่อนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คุณอ่าณัฐพรต้องลองมาครับ ต้องลองมานะครับ แล้วก็มีเมนูซึ่งเนี่ยผมผมดูเมนูแล้วนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ใครที่ชอบอาหารเกาหลีนี่ต้องมาจัดแล้วนะครับ เมนูนี่อ่าอย่างละร้อยกว่าบาทเอง สวัสดีครับ คุณกุ้งย่างนะครับ ถ้าใครชอบเมนู ใครชอบอาหารเกาหลีนี่พลาดไม่ได้นะครับนะครับ แล้วก็ มีหลายอย่างเลย Can which one is good? Yeah, can you can you show me which one is good?
Very famous in, in this
Yeah. Yep.
and 짜장면, 떡볶이,
Yep. Uh-huh.
and Korean chicken,
Yep.
and 떡볶이 and 김말이.
Oh, then then just uh, show me the menu that you want to show uh, and uh, I want to try.
Okay.
Okay. Okay. นะครับ ที่นี่ก็ยังเป็นนะครับก็จะมีเป็นร้านสองเป็นร้านสองร้านติดกันนะครับ ผมก็จะมีอ่าเชฟอยู่สองท่านนะครับ มามามาลองชิมนะครับ คุณพิมพาร์ตนะครับ นี่นะครับให้ดูเมนูก่อนเลยนะครับ ก็เมนูก็มีอ่าหมูแล้วมันอ่ามันฝรั่งทอดนะครับ มีจัมบองราเมนอ่านะครับผมมีด็อกบุกกี้นะครับ ใครชอบด็อกบุกกี้นี่สายเกานี่พลาดไม่ได้นะครับอ่ามีอ่าลาบ็อกกี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรแต่ต้องลองต้องลองต้องลองชิมนะครับ แต่ปกติก็ทานอาหารเกาหลีบ่อยนะครับ ก็จะมาลองดูว่าร้านนี้เห็นเขาว่าอร่อยนะครับ เห็นเขาว่าเด็ดนะครับ ก็มีจาจ้องเมียนนะครับ เป็นอ่าบะหมี่ซอสดำนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็มาลองชิมได้นะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะชอบเป็นพวกไก่ทอดนะครับ เป็นอ่าทักคังจองนะครับ ผมมีกุ้งเทมปุระด้วยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมีเมนูในเมนูเนี่ยมีเยอะมากนะครับ เมนูอาหารครับ สวัสดีนะครับ ท่านที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่านะครับ มีหูมีเมนูเยอะมากนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราไปแอบดูหน้าร้านกันดีกว่านะครับ จริง ลืมบอกไปว่าบริบริเวณเนี้ยนะครับ บริเวณเนี้ยเขาจะมีดนมีดนตรีสดด้วยนะครับ ที่เขาเรียกต้นไทรมาร์เก็ตก็คงคงเพราะเป็นต้นไทรต้นใหญ่ๆจริงๆแล้วในบริเวณนี้ประมาณสองทุ่มนะครับ ก็จะมีดนตรีสดด้วยมีลานเบียร์นะครับ ถ้าใครชอบก็สามารถเข้ามา นั่งชิลทานเบียร์แล้วก็ฟังเพลงดนตรีสดไปด้วยได้นะครับ แล้วก็อ่าโหอาหารมาเยอะอาหารมาไวมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้อาหารมาไวมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยครับนะครับโอ้จัดนี่ครับก็จะมีเมนูนี้ เดี๋ยวก็จะให้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What is your name?
อินสุนค่ะ
อ่า Can you speak Thai?
อ่านิดหน่อยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็โอ้มาเยอะมากเลย
ค่ะ
จินจ้ามานี
อ่าอร่อยค่ะ
โอเคนะครับ ก็เราก็จะมามา เดี๋ยวเชิญนั่งเลยจะได้แนะนำผมด้วยว่ามีเมนูอะไรบ้าง Just sit down, please.
อ่า
Yeah, just maybe you you need to eat with me because I'm only one.
อ๋อ yeah.
<laughs> Yeah, I heard about Sang He is coming ใช่ไหมโอเคครับก็มีเมนูเยอะมากนะครับ ก็ให้ดูเมนูนะครับผม นี่เลยนะครับนี่ครับ อันนี้อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
짜장면
ครับเป็น
noodle
noodle นะครับ
and soybean sauce
ครับ
and 닭강정
ทักกันจองคือ
fried chicken and yes, and sauce the Korean sauce gochujang.
อ่า fried chicken นะครับ เด้ออ่า
Yes, and fried noodle.
อ่า
The cover is seaweed.
ก็
Yes, and pepper.
อ่า
Inside pork.
ครับ
Yes, and tteokbokki.
อ่า inside pork อ่านี่เป็นต็อกบุกกี้นะครับ ถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีบ่อยๆนะครับ ไม่รู้จักนี่ไม่ได้เลยนะครับต็อกบุกกี้นะครับ
ค่ะ Uh, and this is 불고기.
ฮูโกกิอ่า this one
Pork, yes, pork, pork 불고기.
อืมครับ
돼 지 불고기.
ครับ
And,
อ๋อ
and 비빔밥.
อ๋อบินบิบับอันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดนะครับผม
And 김치찌개.
อ่ากิมจิชิเกะอ่าผมชอบถ้าเป็นซุปเกาหลีเนี่ย ผมชอบกิมจิชิเกะกับเทนจังชิเกะอ่า yes กิมจิชิเกะ
된장 찌개. 순두부 찌개.
is good yeah ดุอ่าโอ
<laughs>
เค
It's many, many have soup.
อ่าเมนูแอปซุปครับโอเค then let's uh let's taste.
Yes,
Yep.
you can eat
อ้าว
all.
โอ้ I cannot eat all นี่นี่คือเมนูที่ร้านนี้เขาทำให้ผมชิมคนเดียวนะเนี่ย โอ้โห เยอะมากนะครับ แล้วก็เนี่ยเรามาดูอย่างเมนู เมนูนี้เท่าเท่าไหร่ครับเนี่ย อย่างอย่างเมนูพวกนี้ครับนะครับ ราคาก็ไม่ได้ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ คุณพิมพัฒน์ครับต้องมาลองครับต้องมาลองนะครับ น่ากินมากนะครับ น่าทานมากค่ะใช่ครับคุณทิติรัตน์น่าทานครับผมต้นตำต้นตลับทำเองเลย คุณธงชัยครับต้องลองมาชิมถ้ามาสมุยคราวหน้าเดี๋ยวมามาพามาชิมนะครับก็อย่างเช่นเมนูอย่างเช่นเมนูนี้นะครับเท่าไหร่อันอันนี้อยู่ไหนเอ่ยอ่า อย่างเช่นเมนูนี้เมนูนี้ก็แค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับผมไม่แพงเลยแล้วเมนูนี้ราคาเท่าไหร่ครับ โอ้
แปดสิบเก้าบาท
โหแปดสิบเก้าบาทเองนะครับ
ค่ะไม่แพงใช
ซึ่งไม่แพงใช่ไม่แพงเล่ย จริงๆแล้วมาคนเดียวส่งสั่งสักเมนูสองเมนูก็ทานได้เนาะใช่ครับและอันนี้ครับอันนี้เป็นบิมบิปั๊บนะครับเป็น
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะบิมบิปั๊บเนี่ยมันจะเป็นข้าวเหมือนเป็นข้าวคลุกของญี่ปุ่นไอ้ข้าวข้าวคลุกของเกาหลีนะครับผม sorry I forget <laughs> นะครับ
This is bibimbap.
ครับ นี่คือบิมบิปั๊บนะครับบิมบิปั๊บก็ราคาแค่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเองนะครับไม่แพงเลย นะครับ สวัสดีครับคุณธนคุณธนชาติ คราวหน้ามาสมุยมามาสมุยเมื่อไหร่ครับเนี่ยโอเคครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทานกัน Can I have some water please?
Water?
Yeah, just water. Yeah. อืมนะครับก็เมนูเยอะมากนะครับก็ผมให้ดูเมนูให้ดูเมนูก่อนนะครับ ให้เมเมนูขอบคุณครับนะครับอันนี้เป็นเมนูโปรดของผมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเราเราลองชิมกันนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ อ่า แม่ครัวก็กำลังขมักเขม้นทำร้านเล็กๆนะครับซึ่งจะว่าเป็นร้านเป็นร้านลับก็ได้นะครับซึ่งถ้าคนสายเกาหลีแล้วชอบกินทานอาหารเกาหลีเนี่ยต้องแวะมานะครับต้องแวะมานะครับเพราะเพราะว่าร้านนี้เพิ่งเปิดนะครับแล้วก็เมนูไม่แพงนะครับเมนูไม่แพงเลยแต่ละอย่างนี่ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกรสชาติว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งวันนี้เขา ทำเพื่อให้ผมทานเลยเมนูเยอะมากนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มามาลองทานกันนะครับ สำหรับท่านที่ ดูอยู่เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ร้านนี้นะครับถ้าใครอยู่ในเกาะสมุยนะครับถ้าใครอยู่ในเกาะสมุย นะครับ ร้านนี้ถ้าใครอยู่ในเกาะสมุยนะครับ มี Food Panda ด้วยนะครับสามารถ สั่ง Food Panda ได้นะครับผม นะครับข้อร้านสะอาดนะครับร้านสะอาด ไม่ต้องกลัวเรื่องความสะอาดเลยนะครับเพราะปกติส่วนใหญ่อาหารเกาหลีเนี่ยนะครับก็จะเขาก็จะเน้นเรื่องความสะอาดของครัวอยู่แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลย นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ก่อนเลยนะครับ มาชิมกันสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวลองผมลองลองชิมไก่ทอดก่อนเลยนะ ครับอันนี้นะครับ อันนี้เมื่อกี้เขาเรียกว่าอ่าทักคังจองนะครับผมมาลองชิมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวลองชิมกันนะครับ อืม อร่อยครับ รับสมัครครับรีบมาเลย เนี่ยเนี่ยมา ชิมชิมอยู่คนเดียวครับถ้าใคร มาทันเนี่ยมาช่วยผมทานด้วยเลย นะครับเพราะทานอยู่คนเดียวเลย นะครับ อันนี้เป็น ไก่ไก่ไก่เกาหลี ซอส อันนี้เป็นไก่เกาหลีซอสอ่าเกาหลีนะครับ ครับร้าน ร้านนี้เปิดกี่โมงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เออเปิดสิบเอ็ดโมงก็ปิดสามทุ่มค่ะ
เวนเดโอ ครับ อ่าเปิดสิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่ม อืม
เปิดสิบเอ็ดโมง
ครับเปิดสิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่ม
ค่ะ
แล้ว สั่งฟู้ดแพนด้าได้ด้วยใช่ไหมครับสำหรับคนที่อยู่สมุยอ่านะครับก็เดี๋ยวเรามาลองเป็นอันนี้นะครับลองชิมอันนี้อันนี้เป็น noodle cover by the seaweed
예.
and deep fry ใช่ไหมครับโอเค
요 콕 찍어서
จิ้มซอสด้วยใช่ไหม
여 기 응.
อันนี้เหรออุ้ย
야,
จริงเหรอ
어, 찍어 찍어.
อ่านะครับ ก็เพื่อน อ่าเขาบอกว่าให้เอาจิ้มไปในโตบุกี้นะครับ
응,
อ่าโอเคเดี๋ยว let's try
응.
ครับ ก็นี่ครับมาเลยมาช่วยเลยครับ Some people wanna come
어. <laughs>
โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองชิมให้ดูนะครับ ครับ อืม อืม
อร่อยไหมคะ
This one is this one is crispy because of uh, outside is when you deep fry so good, but and
Yep.
in uh, inside is soft.
So,
Yeah.
and Korean people usually eat in with tteokbokki sauce, 김말이.
อืม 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 very good ครับ อัน ชิมอะไรต่อ next day อยากทานอะไรก่อนครับคนในไลฟ์ อยากบอกได้นะครับว่าจะทานอยากทานอะไรก่อนเดี๋ยวผม จะได้ชิมให้ก่อนนะครับ อืม นั้นเอาเป็นต๊อกบกกี้แล้วกันนะครับ ขออนุญาตใช้ช้อนส้อมนะครับเพราะ ปกติ ผม ไม่ค่อยถนัดตะเกียบเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดใคร อันนี้คือ อัน ต๊อกบกกี้ทำจากอะไรอะครับ แป้งใช่ไหม normally
อื มแป้งค่ะแป้ง
which which kind of อ่าโอเคทำจากแป้งนะครับ อันนี้นะครับ ไก่ทอดเกาหลีชิมไปแล้วนะครับคุณที่ตลาด Someone said I wanna try chicken.
아, 치킨.
อืม I like this one.
Spicy and sweet.
Spicy. Yeah, right.
Yes.
นะครับต๊อกบกกี้รสชาติดีมากนะครับ ผมเคยไปเกาหลีแล้วกินที่เกาหลีที่เขา ข้างที่เขาเป็นรถเป็นรถเล็กๆ จอดอยู่ข้างๆทางเผ็ดๆเลย
จัง
ใช่แล้วแล้วก็หนาวๆนะ แล้วก็เผ็ดๆ อร่อยมาก
อ๋ออร่อยมากค่ะ
ครับ โอเค
ที่เกาหลีหิมะเยอะๆก็วันนี้กิน
ก็ ใช่ไหมครับ อืมเขาบอกว่า ต๊อกบกกี้เนี่ยอ่า when it's winter นะครับ ก็สามารถที่จะกินกินได้ เพราะว่ามันช่วยให้อบอุ่นร่างกายเนาะ it's warm inside after eat ครับ
ใช่
มา อันนี้เราลองเป็นอันนี้อะไรนะครับ
Pork
pork นะครับ โอเค อ่า
and sauce
ครับ you can
soy sauce.
นี่คือวิธีกินสไตล์เกาหลีเลยนะครับ อ่าครับ ก็จะห่อด้วยผักนะครับผม ผมมี อ่า เจ้าของร้าน คนสวยทั้งสองคนทำให้ทานนะครับ เนี่ยโชคดีมากๆนะครับ วันนี้ อ่านะครับ ครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะห่อนะครับ อ่า ก็จะห่อให้นะครับ
ค่ะ
อ่า ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอ้ย หลุดไปแล้วครับ อืม อืม นี่ก็อร่อยครับ
อร่อย
จริงๆ นี่คือยังชิมไม่หมดเลยนะครับ อร่อยมาก ฟังเสียงผมเคี้ยวได้นะครับ ตั้งแต่ทำไลฟ์มานี้ผมเริ่มอ้วนขึ้นเยอะ เพราะว่าไปไปไหนก็กินแต่ของอร่อยครับ ครับ เอออันนี้ทานยังไงครับเนี่ย
บิบิมบับ
ครับ
มี mushroom, carrot, and spinach, and pork, and cucumber, and egg,
ครับ อืม
and
อัน
uh, outside.
ครับ อ่า ก็จะใส่ซอสลงไปนะครับ แบบนี้ครับผม อืม
And the Korean peoples and chopstick.
ครับ อ่า Korean people they gonna use chopstick ครับ
Use the chopstick and mix.
อ๋อคนเกาหลีก็จะใช้ช้อนกับช้อนก็เอ่อหลังจากใส่น้ำอ่าซอสลงไปแล้วครับ เขาก็จะใช้อ่าตะเกียบเนี่ยคลุกเคล้าซอสให้เข้ากับข้าว แล้วก็อ่าคลุกไข่อะครับ ให้อ่ามันเข้าไปด้วยด้วยกันนะครับ แล้วก็ทานทานทีเดียวนะครับ อ่าสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ หรือใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับลองรอดูรอชิมกันด้วยกันก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายท้ายเราจะมีโปรโมชั่นให้นะครับ ท้ายตอนตอนท้ายของไลฟ์นะครับ เดี๋ยว อ่า ครับก็คลุกไปก่อนขออนุญาตตัดภาพมาแอบแอบกินไก่หนึ่งชิ้นครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ อืม อืม แล้วก็อันนี้เป็นหัวไชเท้านะครับแก้เลี่ยน
아,이게 치 킨 물을 뭐라 그래야 되지? Chicken radish, 아, pickle, pickled radish. Pickled radish.
อืม พูดภาษาไทยได้ไหม
응?
Can you speak Thai?
พูดภาษาไทยไม่รู้
ไม่ได้ ไม่ได้ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้
Where?
어, ภาษาไทยอยาก
You have to find Thai boyfriend นะ
No. <laughs> I want.
<laughs>
<laughs>
อืม อ๋อครับ ครับ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วเป็น อ่า บิบิบับนะครับ คำใหญ่มาก เดี๋ยว ขอลองเลยครับ ขออนุญาตนะครับผม เอาเลย อืม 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 Taste good. I taste I taste uh, mushroom and mushroom tastes so good and sauce is very nice ครับ
Thank you. 맛 있어요.
อ่า อ่า 맛있어요 진짜 맛있어요
감사합니다.
감사합니다.
I, I normally I can speak Korean a little bit, but now after no Korean customer, I forget a lot.
아,
Before before eat Korean food, what do you, what do you have to say? Uh, before eat.
어, 잘 먹겠습니다.
자, 잘 먹겠습니다.
자,
And when finish.
잘 먹 었 습 니 다.
잘 먹 었 습 니다.
อ่า 잘 먹겠 and 잘 먹었습니다. 음. 진짜 맛있, 진짜 맛있다.
어. <laughs> Very good.
Yeah.
ภาษาไทยอะไรคะ
Okay.
People?
Before before normally we don't have we don't have that much uh word to say, but we can say we can say ทานแล้วนะ
ทานแล้วนะ
อ่าทานแล้วนะ you you are uh, you are woman, right?
ทาน แล้วนะ
We can say ทานแล้วนะคะ
ทานแล้วนะคะ
그 러니까
ค่ะอ่าแบบ I say ทานแล้วนะครับ
아,
อ่า
ค่ะ
หรือหรือ or you can say if you can say enjoy your enjoy your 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 food you can say ทานให้อร่อยนะคะ
ทานเอ็นอะไรคะอะไร
ท ทานให้อร่อย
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 ใช่ครับ ทานให้อร่อยนะคะทำยังไง
ทานให้นะคะ
ตอนนี้เปิดอ่า ครับ ก็เดี๋ยว อ่าเป็นเรามาเป็นอันนี้นะครับผมขออนุญาตชิมเลย อันนี้เป็น อ่ากิมจิชิเกะนะครับ กิมจิชิเกะก็เป็นอ่าคล้ายๆซุป ซุปเกาหลีนะครับ ซึ่งบางคนเรียกว่าแกงส้มเกาหลี นะครับ ก็จะเป็น มีมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง มีมีเต้าฝูเต้าหู้เต้าโทฝู
토프
เต้าฝูนะครับ แล้วก็เป็นผักนะครับ ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาต test น้ำหน่อยนะครับ อืม ชื่นใจครับ รสชาติดีครับนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ยัง อ่าถ้าใครที่มาสมุยนะครับ ก็ ถ้า หรือว่าอยู่สมุยอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นคนชอบอาหารเกาหลี หรืออยากลองชิมอาหารเกาหลีครับ ที่นี่ก็เป็นร้านอาหารเกาหลีชื่อว่า อ่าแดบักนะครับผมนะครับ ครับก็เป็นร้านอาหารเกาหลีที่อ่าเจ้าของเป็นคนเกาหลีเองเชฟก็เป็นคนเกาหลีนะครับ รสชาติก็เป็นเกาหลีแท้ๆนะครับผม สามารถมามาลองทานกันได้นะครับ อืม โอเคนะครับ ได้ได้ชิมอันนี้แล้วก็เดี๋ยวขอเป็นอันนี้ อันนี้ทำไงครับเนี่ย อ่า อันนี้ทำ
시간대가 또 불 거 아니에요?
ครับ
이거 오래된 이거부터 먹었어야 될까? 그거 얘기 좀 먹었어야 되는데 면이랑 같이 와서
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่อ่ามา เกามาสมุยเนี่ย ได้ลองมาทานกันนะครับสำหรับใครที่อ่า ตอนนี้ท่องเที่ยววันนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับ ใครที่ท่องเที่ยวอยู่นะครับ หรือว่าใครที่อยู่บ้านนะครับ ถ้ามี plan จะ มาเที่ยวนะครับ หรือว่ากำลังวาง plan ว่าจะไปเที่ยวไหนในวันหยุดหน้านะครับ ก็ฝากสมุยนะครับ ไว้ใน อ่า plan ด้วยนะครับ แล้วก็ การสำหรับการเดินทางจะมาอย่างไง หรืออ่ามาช่วงไหนดีนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาที่ใน เพจของเราได้ Facebook ของลมพญานะครับผม ในตัวของลมพญาเราเองก็มีการมี มีการเดินทางนะครับ โดยทางทางเรือไม่ว่าจะเป็นจากชุมพรนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นจากทาง สุราษฎร์นะครับ ก็สามารถเดินทางไปว่าจะไม่ว่าจะเป็นเกาะเต่าพังงาน อ่าเกาะนางยวนนะครับ หรือมาจะจะมาสมุยแล้วจะไปพังงาน แล้วไปเกาะเต่า แล้วจะเดินทางไปฝั่งชุมพรก็ได้ และยิ่งตอนนี้นะครับ ทาง ฝั่งชุมพรเนี่ยเรามี ถ้าใครชอบขับรถนะครับ เราก็แนะนำให้มาชุมพร เรามีบริการรับฝากรถด้วยนะครับ สามารถ จะฝากรถไว้ที่ท่าเรือชุมพรได้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวทางฝั่งชุมพรก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก เดินทางไปที่เกาะเต่าเพราะว่าช่วงนี้ธรรมชาติเนี่ยได้ กลับมาฟื้นตัวกลับมาคืนมาดีมาก เพราะว่าล่าสุดที่เกาะนางยวนเกาะเต่าเนี่ยก็มีคนแจ้งว่าเห็นปลาโลมาอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถมาเที่ยวได้ สมุยก็สวยงามเช่นกัน ไม่ว่าเป็นหาด หรือว่าเป็นอ่า บรรยากาศตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่ะ จาจังเมี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับโหเยอะมากนะครับ เมนูนี้ก็ไม่กี่ราคาไม่เท่าไหร่เอง เมนูนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย โหร้อยยี่สิบเก้าบาทชามใหญ่มากนะครับ ดูครับ ชามใหญ่มากนะครับ สามารถทานได้ถึงสองคนเลยนะครับ หรือสามก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองขออนุญาตลองชิมนะครับ
And uh, Korean peoples and
Yes.
잘 한국말로 해주세요.
uh, many people,
Yeah.
many many have a food,
Yeah.
but uh,
This is noodle and the first eat.
Yeah. อ๋อ
Yeah.
Normally I have to be eat first.
Yes.
อ๋อเขาบอกว่า ปกตินะครับ
갑자기 영어로.
อาหารเกาหลีเนี่ย เขาจะทาน
이렇 게까지는 안 나 와.
เขาจะทานกันที่
그래?
그래서 내가 했 지.
อ่า เป็นอย่างแรกเลยก่อนที่จะทานอาหารเกาหลีแต่ปกติเนี่ยอาหารเกาหลีเวลาสั่งเนี่ยจะเมนูเยอะมากนะครับ main is many many many
เยอะมาก ค่ะค่ะ
yeah many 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 นะครับ อันนี้จะเป็น first menu normally นะครับ ก็จะมาลองชิมกันนะครับ โอเค นะครับผมขอลองชิม อ่าครับขออนุญาตลองชิม
맛있어 보여.
ครับ อืม A little bit sweet
어,
but it's อร่อยมากๆครับ ก็
If you want spicy inside,
อ่า
chili pepper.
อืม ครับ ก็ เดี๋ยวเราชิม เราชิมกันเราชิมกันครบแล้วนะครับ เราชิมเราชิมกันครบแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยว อืม คืออ่าถ้าถ้าคนมาดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ เราเราสามารถลดได้สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับอืมใช่ครับ
ลด
คือเจ้าของร้านเจ้าของร้านใจดีนะครับผมบอกว่า ถ้าถ้าดูไลฟ์นี้แล้วมานะครับ แล้วบอกว่า you see ลมพยาไลฟ์อ่าแดบัก episode นะครับ ก็สามารถอ่าบอกได้นะครับ ทางร้านลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนา หรือว่า today until March, the end of March, you just come นะครับ and tell them they're gonna give the discount for ten percent ครับ ผมบอกเลยว่าอาอยากให้ทุกคนได้มาชิมกันนะครับผมร้านนี้นะครับอาอาหารอร่อยนะครับแม่ค้าสวย
สวย
ใช่ครับ เออครับ แวะมาได้ครับอ่าแม่โสดไหมครับ
뭐?
Are you sing Are you single?
싱글!
อ่า
<laughs>
แม่ค้าหนึ่งท่านซิงเกิลนะครับผม นี่ and you have family อ่า have uh have a family in สมุยใช่ไหมครับ and uh, that mean we have a single single แม่ค้านะครับนะครับ สามารถมาทานได้จีบแม่ค้าได้นะครับผมนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ เดี๋ยวไลฟ์นี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอชิมอาหารอีกสักหน่อยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ แวะเข้ามาชิมเข้าเข้ามาชิมกันนะครับผม แล้วยังไงมีอะไรก็สอบถามเข้ามากันที่ในเพจได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทานอาหารต่อนะครับผม เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Come on!
สวัสดีครับ
Come on!
Yeah, just come.
Let's come.
ครับโอเค
Thank you.